บาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายปิยะไตรยงค์ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโต่งโต้น พร้อมด้วยคณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านโต่งโต้น ที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องใน วโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ในสุภาวะ มหามงคล สมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานนำ คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโต่งโต้นถวายพระพรชัยมงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพระอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระ บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใดจงสฤษดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิรัฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อสนอง พระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า นายปิยะไตรยงค์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดินมีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของชาติ
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน
แห่งพุทธศาสนา
แห่งพุทธศาสนา
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระภูมิบาลดุลยดิเรก เม บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราภพระบริบาล คุณพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขษา ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย